ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ไม่มี 7 ข้อนี้ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นี้ใครที่ไม่มี 7 ข้อนี้คุณได้เงิน 1,000 บาท มาดูกันจะเป็นคุณ คนในครอบครัวคุณ คนในชุมชน คนในหมู่บ้าน คนในละแวกใกล้เคียงของคุณไหม ชัดเจนทั้งหมดคำตอบชัดเจนมากในคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันอันดับแรกเนี่ยคุณ มาดูไปพร้อมกันกับผมครับ เราจะพูดกันถึงว่า ก็คือเช็คไปพร้อมผมเลยว่าไม่มี 7 ข้อนี้คุณได้เงิน 1,000 บาท จากนั้นเนี่ยก็จะบอกเลยครับว่าเงิน 1,000 บาทเนี่ยจะเข้าผ่านช่องทางไหนนะ โอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่1ครับ คุณต้องไม่มีข้อนี้นะครับ ก็คืออายุต่ำกว่า 60 ปี คุณเนี่ยเป็นคนที่อายุต่ำกว่า 60 ปีหรือเปล่า หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าหากว่าอายุของคุณเนี่ยอายุ ต่ำกว่า 60 ปีครับ การที่อายุต่ำกว่า 60 ปี หมายความว่าคุณไม่ใช่ผู้สูงอายุนั่นเองนะ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยตัดเกณฑ์ที่ 60 ปีครับ 60 ปีขึ้นก็คือตั้งแต่ 60 ปี 61 62 ไล่ไป 70 80 อะไรไปเรื่อยเนี่ย นี่คือจัดว่าเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุครับ ส่วนถ้าหากว่าไล่ลงมาจาก 60 ไล่เป็น 59 58 57 แบบนี้ไล่ลงมาเรื่อยๆ ก็จะถือว่ายังไม่ใช่ผู้สูงอายุ ดังนั้นหากว่าคุณอายุต่ำกว่า 60 ปี ก็จะ ไม่ได้เงินนะ แต่ถ้าหากว่าคุณอายุ 60 ปีขึ้นไปครับ ก็คือไม่มีข้อนี้พูดง่ายๆ ก็คือจะได้เงินนี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ คุณเนี่ยไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมาก่อน คุณถ้าหากว่าคุณฟังผมแล้วเพิ่งจะรู้ว่ามีด้วยเหรอเงินผู้สูงอายุ เงินเบี้ยผู้สูงอายุมันมีโครงการนี้ด้วยเหรอ นั่นหมายความว่าคุณยังไม่เคยเข้าร่วมรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณยังไม่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ และไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยจะหมายความว่าคุณมีข้อนี้ ถ้ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินนะครับ เพราะว่าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนเพราะเงินครั้งนี้เนี่ยจะให้สำหรับคนที่เคยลงทะเบียน และผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องไม่มีข้อนี้ก็คือต้องเป็นกลุ่มที่ นะ ต้องเป็นกลุ่มที่คือ ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดังที่ผมได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าไม่มี นะถ้าไม่มีข้อดังกล่าวใน 7 ข้อเนี่ยก็จะ ได้เงินนะครับไม่มีข้อนี้ ก็คือได้เงินคือเคยลงทะเบียนแล้ว ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ ต่อไปข้อที่ 3 คุณไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือเปล่า หากคุณเป็นกลุ่มที่เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไม่เคยได้ ก็มีโอกาสว่าในเดือนปัจจุบันในเดือนที่ของพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะไม่ได้ด้วย ตรงนี้มันมีผลโดยตรงเชื่อมหากันด้วยครับ เพราะว่าการรับเงินในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือจะ ให้ ในส่วนของคนที่ เคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนนะหากคุณเคยได้ในเดือนพฤศจิกาก็จะได้ต่อนะครับแต่หากว่าคุณไม่เคยได้แต่ว่าเพิ่งไปลงทะเบียนแล้วเพิ่งผ่านก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่าคุณจะได้เงินอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ให้ สันนิษฐานเป็นกลุ่มใหญ่ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้เงินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เงินต่อไป แล้วยิ่งถ้าคุณไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมันยิ่งไม่ได้แน่นอนครับนี่ข้อที่3ต้องไม่มีข้อนี้ต้องเคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนแล้วจะได้เงินครับ ต่อไปข้อที่4บัญชีธนาคารที่คุณมีไว้รับเงินของผู้สูงอายุเนี่ย ท่านนั้นๆที่คุณดูเผื่อเขาหรือว่าเป็นตัวคุณเองครับปิดใช้งานไป ทำให้เงินเนี่ยโอนเข้าไม่ได้ บัญชีธนาคารที่ให้ทางภาครัฐถูกปิดใช้งานไปแล้ว หรือว่าเผลอ ลบหรือว่าปิดบัญชีธนาคารอันนั้นไปนะครับการที่คุณทำแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นการปิดช่องทางการรับเงินจากภาครัฐ รัฐเนี่ยจะไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีของคุณได้ ดังนั้น คุณต้องไปเช็คบัญชีของคุณให้ดีครับว่าบัญชีที่คุณให้ตอนไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย เปิดใช้งานอยู่หรือเปล่าถ้ามีการเปิดใช้งานอยู่ไม่ได้ปิดใช้งานเหมือนดังคลิปนี้เหมือนอย่างข้อที่4ตรงนี้นะครับ ก็จะ ได้เงินนะแต่ถ้าเกิดว่า คุณเนี่ย มีการปิดใช้งานไปบัญชีปิดใช้งานจะไม่ได้เงินนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่ามีข้อนี้ก็ไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้ก็คือบัญชีต้องเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันถึงจะได้เงินครับข้อ4ต่อไปข้อที่5ครับ ผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่ก็คือมีการถึงแก่กรรมไปณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าหากว่าเสียชีวิตนะครับในช่วงพฤศจิกายนเนี่ยในช่วงก่อนที่จะถึงวันที่จ่ายเงินในคือวันที่8ก็สามารถเบิกได้ในเดือนนั้นนะครับในเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้ ก็จะต้องมีพยานรับรอง2คนถึงจะมาเบิกได้นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีชีวิตอยู่แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ในปัจจุบันครับก็จะได้รับเงินแต่ถ้าเกิดไม่มีชีวิตอยู่แล้วอาจจะเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับหลายปีแล้วก็จะไม่ได้เงินนี่คือข้อ5ครับ ต่อไปข้อที่6ครับอายุต่ำกว่า90ปี ใครที่อายุต่ำกว่า90ปีครับก็หมายความว่าคุณยังเป็นผู้สูงอายุก็จริงนะแต่ว่าคุณจะไม่ได้เงิน 1,000 บาทครับเพราะว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้ตาม ขั้นบันไดได้ตามอายุได้ตามอายุได้ยังไงก็ตามดังนี้ครับการได้เงินจะได้ตั้งแต่อายุ90ปีขึ้นไปจะได้ 1,000 บาทครับ หากว่าอายุรองลงมาครับ 80-89 ปีเนี่ยจะได้800 70-79 ปีได้700และ 60-69 ปีได้600จะไล่เป็นตามขั้นบันไดแบบนี้เริ่มตั้งแต่60ปีที่จัดว่าเป็นผู้สูงอายุก็คือ600บาท 60-69 600 70-79 700 80-89 800และ90ปีขึ้นไปคือ 1,000 บาทดังนั้นคนที่ได้เงิน 1,000 บาทมีเพียงคนที่อายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นถ้าเป็น 1,000 ถ้วนหน้ายังไม่มีอนุมัติแนวโน้มอาจจะมีแต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ อันนี้คือในส่วนตรงนี้ ก็คือข้อที่6ครับ ยกตัวอย่างข้อที่ 6 ก็คือ 60 ปีเนี่ยได้ 600 บาท 65 ปีได้ 600 70 ปีได้ 700 77 ปีได้ 700 นะอายุยังไม่ถึง 80 อย่าง 79 เนี่ยก็ได้ 700 83 ปีได้ 800 88 ปีได้ 800 92 ปีได้ 1,000 98 ปีได้ 1,000 104 ปีอย่างเงี้ยได้ 1,000 นะครับ ก็จะเป็นไปตามอายุดังต่อไปนี้เลย นี่คือตัวอย่าง แล้วก็ข้อที่ 7 ครับ หากว่าพอถึงวันแล้วคุณได้เงินเข้าต่ำกว่า 1,000 บาท คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมฉันได้ต่ำกว่า 1,000 บาท ก็ให้คุณเข้าใจไว้เลยครับ เพราะว่าคุณเนี่ยอายุยังไม่ถึง 90 ปี ง่ายๆเท่านี้เอง เพราะว่าถ้าเกิด 90 ปีเนี่ยคุณจะได้ 1,000 บาทแน่นอน เพราะว่า 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ 1,000 บาท ที่เหลือจะได้เป็นไปตามขั้นบันได หากอายุ 65 ก็จะได้ 600 อย่างที่ผมได้ทำตัวอย่างไป 75อ่ะ ก็จะได้เนี่ยตรงนี้นะ 75 ก็ 700 85 ก็ 800 นะครับ 90 ปุ๊บ 1,000 ทันที จะเป็นไปตามเรทนี้ ให้คุณเข้าใจครับ นี่คือการอธิบายให้คุณเห็นภาพมากๆ นี่ข้อ 7 แล้วก็หากเป็นไปตามนี้ทั้ง 7 ข้อเนี่ยคุณเช็คพร้อมผมแล้ว คุณไม่มีหมดเลยนะ ก็คือข้อ 7 เนี่ยมันหมายความว่าถ้าเกิดว่าพอถึงวันคุณไม่ได้เงินเข้า 1,000 นะ ก็หมายความว่าเป็นไปตามที่ผมได้เล่าให้ฟัง ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้ 1,000 ก็จะได้จำนวนอื่นครับ แล้วก็เดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะโอนเงินให้วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เงินจะโอนเป็นเงินสดครับ เข้าบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐ เป็นบัญชีที่คุณให้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุบัญชีนั้นเลย ก็เช็คบัญชีว่าเปิดพร้อมใช้งานพร้อมรับเงินหรือเปล่า เพียงเท่านี้ก็สามารถรับเงินได้ครับ นี่ข้อมูลล่าสุดที่มาฝากกัน